ครับท่านประธานที่เคารพ กับผมสุทิน คลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามจากพรรคเพื่อไทยครับ ต้องขอบคุณท่านประธานและคณะกรรมาธิการที่ตัด มาตราสามออก แต่ก็อย่างที่หลายท่านได้เรียนมานะ การตัดมาตราสามออกเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์เพียงทำให้การพิจารณามาตรานี้รวดเร็ว ความจริงแล้วเนี่ยไม่น่าเขียนขึ้นมาเลย มีไม่มีมันก็ไม่มีประโยชน์มาตรานี้ แต่ว่าถ้าคงไว้มันก็เพียงตอบย้ำว่าเราไปท้าทายกับสากลเขาเท่านั้นแหละ เพราะนั้นการตัดออกนี่ก็โอเคครับแต่ มันก็ยังไม่ได้ทำให้ ข้อความเห็นต่างกันในการพิจารณากฎหมายนี้เนี่ย ถูกตัดไปความต่างของความคิดคนในสภาวันนี้เนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะ ถ้าจัดเป็นกลุ่มก้อนความคิดนี่มีสองซีก ซีกหนึ่งก็คือ กัญชาทางการแพทย์ เสรี รวมไปถึงสันทนาการด้วยอาจจะไม่พูดชัดแต่เขียนให้มันเป็นสันทนาการนั่นคือปีกหนึ่งซึ่งก็คือ รัฐบาลนะ อีกปีกหนึ่งก็คือเราเห็นเพียงว่า กัญชาทางการแพทย์เท่านั้นเราสนับสนุน เพราะฉะนั้นวันนี้นี่การพิจารณากันก็จะดูกันต่อไปว่า แม้ตัดมาตราสามออกแล้ว มาตราอื่นๆต่อไปนี้ มันยังคงเป็นกัญชา เอื้อให้เป็นสันทนาการด้วยหรือเปล่า หรือตัดออกแล้วมันมาเป็นกัญชาทางการแพทย์เท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วนี่มาตราที่มีต่อไปนี้นี่ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาที่พวกเรายังติดใจกันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะดีที่สุด ถ้าจะสอดคล้องเจตนารมณ์ที่สุดนี่ ก็คือถ้าตัดมาตราสามแล้วนี่ จะให้จบเลยคือต้องตามไปตัด ประกาศกระทรวงสาธารณสุขด้วย เรื่องของ ยู เอ็น นี่ผมพูดมานานแล้ว แต่ต้องขอบคุณท่านพันศิริวันนี้ได้มาตอกย้ำขยายความอีกทีนึง ท่านครับ วันนี้นี่กัญชาทางการแพทย์เราไม่ติดขัด หลายท่านขึ้นพูดวันนี้บอกว่ากัญชารักษาโน่นรักษานี่ได้ดีถูกต้อง แล้วสนับสนุน ท่านที่ผมเคารพท่านหนึ่งอดีตรัฐมนตรีเกษตรท่านประภัส บอกว่ากัญชารักษาได้หลายอย่างอย่าบอกว่ามันเป็นตัวร้ายเลยถูกต้องครับ ถ้าใช้กัญชาเพื่อการแพทย์เหมือนที่ท่านอยากให้ใช้อะ เราสนับสนุนเลย ถูกทุกท่านเลยครับกัญชานี่มีประโยชน์ทางการแพทย์นะ อย่าตัดทิ้งนะ ต้องเอามาใช้ทางการแพทย์ แต่ที่เราห่วงวันนี้ก็คือ ระวังมันจะเผลอไปเป็นเรื่อง เป็นยาเสพติดไปใช้เพื่อสันทนาการ เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน เส้นแบ่งของกฎหมายที่ท่านเขียนก็คือว่า ท่านไม่ไปห้ามเสพ ถ้าท่านห้ามเสพห้ามพีไว้หน่อยเนี่ย จบเลยครับพวกผมไม่ติดขัด เพราะมันจะเป็นการแพทย์ทั้งนั้นเลยสิ่งที่พี่ประภัสอยากได้สิ่งที่ท่านประธานสุภชัยอยากได้ใครอยากได้ได้หมดไปรักษาได้หมดแต่ ไอ้ที่มันจะแถมมาคือเด็กเอาไปเสพเท่านั้นที่เราห่วง เพราะนั้นถ้าไม่อยากให้มันล้นไปทางสันทนาการก็คือเขียนไว้หน่อยว่าห้ามเสพหรือพี เอาละหลายคนอาจจะเถียงผมอีกเสพก็คือการรักษาโรคชนิดหนึ่ง ลมควันก็เป็นรักษาโรคชนิดหนึ่งท่านออกจะบอกอย่างนั้นนะ จริงๆแล้วเนี่ยผมไปค้น เอกสารทางการแพทย์งานวิจัยทั้งหมด น้อยมาก ที่จะไปรักษาโดยการเสพหรือพี ไม่มีฮะมีน้อยมากแต่ถ้ามีจริงๆท่านต้องเขียนอย่างนี้ มาตราต่อไปนะท่านต้องเขียนว่า อนุญาตให้เสพได้ อนุญาตให้เสพหรือพีได้ โดยคำอนุญาตของแพทย์ และอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ไอ้อย่างนี้พวกผมก็จะไม่ว่านะ แต่นี้ท่านไม่ได้ว่าไว้เลยท่านก็ปล่อยโล่งเลย ก็เป็นเพียงว่าห้ามเสพในที่สาธารณะ นี่เสพในบ้านได้นะ เสพที่ห้องน้ำโรงเรียนก็ได้ห้องน้ำสาธารณะได้นะถ้าแบบนี้นะ นี่ไงเราถึงห่วงเพราะนั้นไอ้มาตราสามที่ท่านออกตัดออกไปนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าหลายคนจะโล่งแต่จริงๆอ่ะ ยังไม่ใช่หรอก ยังไม่ใช่ต้องไปว่ากันอีกหลายมาตราต่อไปถ้าจริงใจจริงๆว่าจะไม่ให้มันเป็นยาเสพติดนี่ก็ง่ายนิดเดียวก็คือไปยกเลิกไอ้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนั้นน่ะจบเลย แต่ถ้าเราไม่ยกเลิก วันนี้ กัญชายังเป็นยาเสพติดตามประกาศกระทรวง แล้วก็ยังท้าทายต่ออนุสัญญาเดี่ยวของสหประชาชาติอยู่ดีแหละ เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ ในการพิจารณาต่อไปนี้เนี่ย เมื่อเราได้ตัดมาตราสามออกไปแล้วเนี่ย สิ่งที่พวกผมอยากให้มีให้เกิดก็คือ ช่วยปริวัติมาตราอื่นๆให้เป็นไปตามการตัดมาตราสามออกหน่อยคือ อยากให้เป็นยาเสพติด หรือถ้าเป็น ก็กันมันไว้ เอาไว้ใช้เพื่อทางการแพทย์เท่านั้น เขียนให้หน่อยสิครับว่าห้ามเสพหรือพี เขียนไว้หน่อยว่าห้ามเสพหรือพี ทุกกรณี ถ้าแบบนี้นี่ผมสบายใจได้ว่าลูกหลานของเรานี่ไม่มีปัญหาแถมท้ายอีกนิดเดียว หลายท่านบอกว่าผมเสพผม หยอดทุกวันไม่เห็นเป็นไรท่านครับ ทางการแพทย์ยืนยันนะผู้สูงอายุอย่างพวกเรานี่ผลกระทบน้อย ที เอช ซี ทำเราได้น้อย แต่ ที เอช ซี นี่ไปทำลายเด็กครับ ถ้าเด็กอ่อนๆนี่เสพเข้าไปมันทำลายสมองได้เยอะ ไอ้อย่างเราแก่แล้วนี่ผมนี่แก่แล้วพี่ประภัสแก่แล้วนี่ ไปโดนเข้าไปนี่พวกเราไม่มีผลหรอกครับ ไม่มีผลมีก็น้อยแต่ว่าลูกหลานเรานี่ตั้งแต่สิบสอง สิบสามปีลงไปนี่ทางการแพทย์บอกอันตรายมากท้ายที่สุดครับ ถ้าเราอยากทำกัญชาทางการแพทย์ ต้องฟังแพทย์หน่อยสิ ฟังแพทย์เขาหน่อย วันนี้แพทย์รายบุคคลเขาก็พูดองค์กรแพทย์ออกมาพูดทั้งนั้น แพทยสภาองค์กรสูงสุดออกมาพูดทั้งนั้นเราไม่ฟังแพทย์แต่เรามาฟังกันเองเถียงกันเองนี่ผมว่าอ้างว่ากัญชาทางการแพทย์ไม่ได้นะขอบคุณครับ